สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้มีเรื่องราวที่น่าขบคิดมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยครับ เป็นข่าวคราวที่เกิดขึ้นในแวดวงศาสนาพุทธบ้านเรานี่แหละครับ ฟังแล้วก็อยากจะชวนทุกท่านมองในอีกมุมหนึ่ง มองแบบพินิจพิเคราะห์ ไม่ได้จะตัดสินใครถูกใครผิดนะครับ แต่เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจเราๆท่านๆกัน เรื่องของเรื่องก็คือท่านสุชาติ ตันเจริญ ซึ่งตอนนี้ท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านได้ออกมาแสดงความเห็นเชิงห่วงใยไปถึงนายตำรวจมือปราบฉายาบิ๊กเต่า หรือพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง คือช่วงนี้อย่างที่เราเห็นๆกันในข่าว มีเรื่องราวพระสงฆ์ที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมเยอะมาก จนกลายเป็นข่าวใหญ่ครึกโครม ซึ่งบิ๊กเต่าท่านก็เป็นหัวหอกในการสืบสวนสอบสวน จับกุมพระที่ทำผิดวินัยร้ายแรงหลายต่อหลายรูป ทำงานแบบถึงลูกถึงคนตรงไปตรงมา เปิดข้อมูลให้สังคมได้รับรู้แบบจะแจ้ง ชนิดที่ว่าใครทำอะไรไว้รู้กันหมด ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นการทำงานที่แข็งขันมากครับ หลายคนก็ชื่นชมที่ท่านกล้าจัดการกับปัญหาที่เรื้อรังมานาน แต่มันก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าคิดครับ ท่านสุชาติท่านมองในมุมนี้ ท่านบอกว่าการที่บิ๊กเต่าให้ข่าวแบบถึงพริกถึงขิง ใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรงดุดัน เวลาที่พูดถึงพระที่ทำผิด แม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดก็ตามทีเถอะ แต่มันอาจจะส่งผลกระทบในวงกว้างมากกว่าที่เราคิด ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราเปิดทีวี เปิดโซเชียลมีเดียขึ้นมาแล้วเห็นข่าวฉาวของพระสงฆ์ พร้อมกับคำพูดแรงๆที่ตอกย้ำภาพความเสื่อมเสียซ้ำแล้วซ้ำอีก ใช่ครับ เราจะรู้สึกโกรธพระรูปนั้นๆที่ทำตัวไม่ดี แต่ในขณะเดียวกัน ความรู้สึกแย่ๆ มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่พระรูปเดียวนะสิครับ มันค่อยๆ ซึมลึกเข้าไปในใจของชาวพุทธอย่างเราๆ จนอาจจะกลายเป็นความรู้สึกระแวง ไม่ไว้วางใจ หรือที่หนักกว่านั้นคือ วิกฤตศรัทธา ท่านสุชาติท่านใช้คำนี้เลยนะครับ วิกฤตศรัทธา คือท่านกลัวว่าภาพรวมของพระพุทธศาสนาจะถูกบั่นทอนลงไปเพราะการกระทำของคนไม่กี่คน ประกอบกับการนำเสนอข่าวที่ดุดันเกินไปหน่อย มันเหมือนเราเอาน้ำดีไปสาดไล่น้ำเสีย แต่แรงสาดของเรามันแรงจนทำเอาภาชนะที่บรรจุน้ำนั้นมันร้าวไปด้วย ท่านเลยออกมาพูดในทำนองว่า อยากจะขอให้บิ๊กเต่าท่านลดโทนความร้อนแรงในการใช้คำพูดลงสักหน่อยได้ไหม การปราบปรามคนชั่วเป็นเรื่องที่ดีและต้องทำต่อไป แต่ขณะเดียวกันก็ต้องประคับประคองจิตใจของชาวพุทธส่วนใหญ่เอาไว้ด้วย ไม่ให้ต้องมาหดหู่ใจสิ้นหวังไปกับข่าวรายวัน เรื่องนี้ท่านสุชาติท่านก็ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ ก่อนที่จะออกมาให้สัมภาษณ์ ท่านก็ไปเข้ากราบนมัสการสมเด็จพระมหาธีราจารย์ที่วัดโพธิ์ เพื่อหารือถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ไปกำชับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้ทำงานเชิงรุกมากขึ้น ไม่ใช่ตั้งรับ รอให้เรื่องแดงขึ้นมาแล้วก็ไปตามแก้ แต่ต้องมีระบบตรวจสอบคัดกรองให้ดี ป้องกันไม่ให้เหลือบไรในศาสนามาทำลายความศรัทธาของประชาชนได้ พอมาฟังมุมของท่านสุชาติแล้วมันก็ทำให้เราได้ฉุกคิดเหมือนกันนะครับว่า เรื่องบางเรื่องมันละเอียดอ่อนจริงๆ การจัดการกับเนื้อร้ายเป็นสิ่งจำเป็น แต่จะทำยังไงไม่ให้การผ่าตัดนั้นกระทบกระเทือนร่างกายส่วนรวมจนเกินไป มันทำให้ผมนึกถึงเรื่องเล่าสมัยก่อนครับ เวลาที่ในหมู่บ้านมีคนทำผิดกฎร้ายแรง เขาไม่ได้แค่จับคนผิดไปลงโทษแล้วจบๆกันไป แต่ผู้นำชุมชนมักจะเรียกทุกคนมาประชุม มาพูดคุยกันเพื่อหาทางป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก และที่สำคัญคือการปลอบขวัญ ให้กำลังใจคนที่เหลือ ให้ยังคงเชื่อมั่นในความดีงามของส่วนรวมต่อไป ในกรณีนี้ก็เช่นกันครับ การทำงานของบิ๊กเต่าก็เปรียบเสมือนการจับคนผิด ซึ่งต้องทำอย่างเด็ดขาด แต่บทบาทของท่านสุชาติและสำนักงานพระพุทธศาสนาก็คือ การปลอบขวัญ และการสร้างเกราะป้องกันให้กับสถาบันศาสนาโดยรวม มันเป็นสองหน้าที่ที่ต้องทำควบคู่กันไป จะขาดด้านใดด้านหนึ่งไปไม่ได้เลยครับ ถ้ามีแต่การปราบปรามที่แข็งกร้าวศรัทธาก็อาจจะพังทลาย แต่ถ้ามีแต่การปกป้องประคับประคองโดยไม่จัดการกับคนผิดอย่างจริงจัง ศาสนาก็อาจจะถูกกัดกินจากภายในไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็พังลงอยู่ดี เรื่องนี้จึงเป็นอุทาหรณ์สอนใจเราได้ดีครับว่า ในการแก้ปัญหาที่ใหญ่และละเอียดอ่อน เราต้องมองให้รอบด้าน มองให้เห็นผลกระทบที่จะตามมาในทุกมิติ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว การใช้ยาแรงอาจจะรักษาโรคได้เร็วก็จริง แต่ก็ต้องดูด้วยว่าร่างกายของผู้ป่วยจะทนไหวแค่ไหน สุดท้ายนี้ผมไม่ได้ต้องการจะบอกว่าใครถูกใครผิดนะครับ ทั้งท่านสุชาติและบิ๊กเต่าต่างก็มีเจตนาที่ดีต่อพระพุทธศาสนาด้วยกันทั้งคู่เท่านั้นเอง เพียงแต่มาจากคนละบทบาทคนละมุมมอง สิ่งที่เราในฐานะชาวพุทธทำได้ก็คือ การรับข่าวสารอย่างมีสติ แยกแยะระหว่างบุคคลกับสถาบัน อย่าให้การกระทำของพระไม่ดีเพียงไม่กี่รูป มาทำลายความเชื่อมั่นในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งยังคงเป็นของจริงแท้และบริสุทธิ์เสมอ และที่สำคัญเราเองก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลพระพุทธศาสนา ในฐานะที่เราก็เป็นส่วนหนึ่งของศาสนานี้เช่นกันครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากข้อคิดนี้ไว้ให้ทุกท่านได้ลองไปไตร่ตรองกันดูนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้ผมมีเรื่องราวเบื้องหลังข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งที่กำลังร้อนแรงอยู่ในสังคมเรามาเล่าสู่กันฟังครับ เป็นเรื่องที่เราเห็นกันหน้าจอทีวีทุกวัน แต่ไม่เคยมีใครได้ยินเสียงจากอีกมุมหนึ่งเลย ประเด็นดุเดือดระหว่างตำรวจกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เราคงได้ยินคำแรงๆอย่าง ล้มเหลว พวกพ้องกัน หย่อนยานกันมาบ้างใช่ไหมครับ เป็นคำพูดจากบิ๊กเต่าที่พูดออกมาด้วยความรู้สึกอัดอั้นตันใจ และมันก็สะท้อนความรู้สึกของคนในสังคมจำนวนมาก ที่กำลังหมดศรัทธากับข่าวฉาวในวงการสงฆ์ เราเห็นการกล่าวหา เราเห็นความขัดแย้ง แต่เคยมีใครลองหยุดและมองเข้าไปในรั้วของสำนักงานพระพุทธดูไหมครับ ว่าคนทำงานตัวเล็กๆ ระดับกลางที่นั่งอยู่ตรงนั้น ในแต่ละวัน เขากำลังเผชิญหน้ากับอะไรกันแน่ เสียงโทรศัพท์ที่ออฟฟิศผมเนี่ย ดังทั้งวันเลยครับ ปลายสายข้างหนึ่งก็เป็นตำรวจที่โทรมาตามความคืบหน้า ท่านต้องการคำตอบที่เด็ดขาด ชัดเจน อีกสายก็เป็นพี่ๆ นักข่าวที่ถามว่าทำไมเราช้า ทำไมเราไม่ทำอะไรสักที และก็มีอีกหลายสายครับที่โทรเข้ามาแต่ไม่ได้เป็นข่าว เป็นเสียงจากผู้ใหญ่ในวงการสงฆ์เราเองนี่แหละครับ ที่โทรมาบอกว่าให้ใจเย็นๆ ค่อยๆ ดูไปตามขั้นตอน ท่านย้ำว่าอย่าให้เรื่องนี้มันไปกระทบกระเทือนภาพลักษณ์โดยรวมของพระพุทธศาสนา ผมอยากจะตะโกนบอกบิ๊กเต่าเหลือเกินครับ ว่าพวกเราน่ะไม่ได้อยากล้มเหลวเลย ตัวผมเองก็เป็นชาวพุทธคนหนึ่งนะ ที่เจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นข่าวฉาวโฉแบบนี้ ความศรัทธาของผมมันสั่นคลอนทุกครั้งที่ต้องหยิบแฟ้มคดีพวกนี้ขึ้นมาอ่าน แต่คนข้างนอกอาจจะลืมไปว่าเราไม่ใช่ตำรวจ เราไม่มีอำนาจไปสืบสวน หรือไปบุกเข้าไปจับใครได้ทันที เราเหมือนคนกลางที่ถูกมัดมือมัดเท้าไว้ด้วยกฎและธรรมเนียมปฏิบัติที่มันซับซ้อนเหลือเกิน การจะจัดการพระสักรูป มันไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายบ้านเมือง มันคือการต้องไปงัดกับโครงสร้างอำนาจภายในที่มีมานานเป็นสิบๆ ปี มีทั้งเรื่องสิทธิ์ อาจารย์ แล้วก็ผลประโยชน์ที่เรามองไม่เห็นอีกสารพัด เราทำได้แค่รวบรวมข้อมูล แล้วก็ส่งเรื่องไปตามลำดับชั้นการปกครองของคณะสงฆ์ และก็นั่งรอว่าท่านจะจัดการกันเอง ซึ่งบางครั้งการรอนั้นมันก็นาน นานจนความเชื่อมั่นของสังคมมันพังทลายลงไปหมดแล้ว การที่ตำรวจออกมาพูดเสียงดังในวันนี้ แม้มันจะทำให้พวกเราเจ็บปวด เหมือนโดนตบหน้ากลางสี่แยก แต่ในใจลึกๆ ของผมนะ ผมกลับรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆ ก็ได้นะ มันอาจจะเป็นแรงกระแทกที่แรงพอที่จะพังกำแพงบางอย่าง ที่พวกเราเองก็ทลายมันไม่ได้มาตลอด มันเหมือนเป็นการประกาศให้ทุกคนรู้ว่า ปัญหานี้มันใหญ่เกินกว่าที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งจะแบกรับไว้คนเดียวอีกต่อไปแล้วนะ เห็นไหมครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวในข่าวที่เราเห็นอาจเป็นแค่เรื่องของความขัดแย้ง แต่เบื้องหลังที่ไม่มีใครเล่า คือเรื่องราวของคนทำงานที่ติดอยู่ตรงกลาง ระหว่างความศรัทธาของตัวเองกับความจริงของระบบที่มันป่วยมานาน การรื้อฟื้นคดีเก่าขึ้นมาใหม่ในครั้งนี้ อาจไม่ใช่แค่การสะสางความผิดให้จบๆ ไป แต่มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการผ่าตัดครั้งใหญ่ ที่ทุกคนในสังคมต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังสักที เพราะบางครั้งปัญหาที่ดูเหมือนเป็นความล้มเหลวของคนคนหนึ่ง อาจเป็นเพียงอาการของระบบที่ป่วยไข้มาอย่างยาวนานก็เป็นได้